สวัสดีค่ะน้ำค่ะมาดามขนมปังฝรั่งเศสค่ะมื้อนี้ก็มาเจอกับน้ำค่ะเพื่อนๆมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะค่ะวันอาทิตย์อย่างที่บอกเนาะค่ะตั้งแต่คลิปที่แล้วว่าน้ำมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์น้ำจะหลังจากเลิกงานเนี่ยน้ำจะไปเก็บเห็ดกับหมู่คนไทยเนาะค่ะเนาะน้ำก็ได้ไปเก็บเห็ดมาแล้วเนาะค่ะเนาะก็เห็ดเป็นเห็ดเซบเนาะค่ะเห็ดเผิ่งน้ำก็สิเอามาแกงเนาะค่ะเนาะน้ำก็สิเอามาแกงก็สิมาตัดเห็ดตัดเห็ดแกงกินเนาะค่ะเนาะก็ได้เห็ดเซบแน่ได้เห็ดอ่าแครอทแน่เนาะค่ะเนาะก็ได้บ่ทันหลายหรอกค่ะเพราะว่ามันแห้งแห้งมากๆเลยเห็ดตุ่มๆนี่ก็เป็นตาฮักเด้เพื่อนๆเห็นบ่เห็ดเซบดอกบักใหญ่เลยน้ำบ่ค่อยเคยเห็นเห็ดเห็ดเป็นตาฮักจังซี่เนาะค่ะเนาะส่วนมากก็ไปเก็บก็บ่ค่อยได้เก็บเซบปานใดเพราะว่าอยู่แถวบ้านน้ำมันก็บ่มีบัดนี้น้ำก็ฮู้หม้องแล้วก็น้ำก็จะไปเก็บตัวค่ะเพื่อนๆบัดนี้หมู่คนไทยอ่ะน้ำก็น้ำก็ไปไปบ้านเขาเนาะค่ะมื้อนี้ไปนัดกันเจอนัดเจอกันอยู่บ้านเขาเจ้าพอไปบ้านเขาเจ้าเพิ่นก็พาไปเก็บเห็ดแม่นบ่เพื่อนๆพอเพิ่นพาไปเก็บเห็ดแล้วเพิ่นก็พาแวะไปบ้านเพิ่น <laughs> ก็ไปเจอลูกไปเจอสามีเพิ่นเนาะค่ะเนาะจริงๆลูกเพิ่นนำก็รู้จักอยู่แล้วล่ะสามีเพิ่นก็ก็เริ่มทำความรู้จักกันเนาะค่ะเนาะน้ำก็ได้เจอบัดนี้ก็พอไปฮอดบ้านนกเพิ่นก็บอกว่าพี่น้ำอยากได้อั่นผักอีตู่บ่ว่าซั่นน้ำก็ว่าอยากได้อยู่แล้วคันมี <laughs> นางก็ว่าจังซี่เนาะเอาบ่พี่น้ำเพราะว่าอ่ากินก็กินผู้เดียวจังซี่นะแกก็กินผู้เดียวแกก็บอกว่าพี่น้ำถ้าสิเอาก็เอาไปกินเด้อว่าซั่นเพิ่นก็หักให้หักหักผักอีตู่ให้เนาะค่ะเอาไปแกงเอาไปแกงเป็นหนึ่งใส่เห็ดเนาะค่ะเพิ่นก็ว่าจังซี่นางก็เลยเอ้าขอบคุณเด้อเพิ่นก็ในสวนเพิ่นมีเพิ่นมีสวนผักเนาะค่ะนกเพิ่นมีสวนผักผักก็หลายค่ะบักถั่วก็มีหมากโอ้ยมีหลายอย่างจักสิว่าจั่งใดเพิ่นมีหลายอย่างเพื่อนๆบักองบักอืบเพิ่นมีพื้นที่ปลูกเนาะค่ะบ้านเพิ่นก็หลังบักใหญ่น้ำก็เลยถามสอบถามนิดนึงเนาะค่ะน้ำก็บ่ได้ขอเพิ่นถ่ายรูปดอกเพราะว่าน้ำถ่ายรูปเวลาเก็บเห็ดเพิ่นก็ถามว่าสิถ่ายไปหยัง <laughs> น้ำก็เกรงใจเนาะค่ะน้ำก็ว่าถ่ายไปให้น้ำเบิ่งซื่อๆล่ะ น้ำก็สอบถามนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะเป็นจั่งใด อ่า ถ้าเพื่อนๆ นกน่ะเพิ่นเรียนจบปริญญาโทอยู่นี่อยู่ฝรั่งเศสเนาะค่ะเนาะ เรียนจบปริญญาโทด้านวิศวะอยู่ฝรั่งเศสเนาะค่ะเพิ่นได้ทุนเรียน ทุนหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านน่ะแหมเพื่อนๆเพิ่นได้ทุนมาเรียน เพิ่นเพิ่นเรียนแล้วเพิ่นก็บ่กลับเนาะค่ะเพิ่นก็อยู่ทำงานอยู่นี่ต่อ ก็สรุปแล้วเพิ่นก็ แต่ว่าเพิ่นเป็นคนธรรมดาเด้เพื่อนๆบ่ได้ บ่ได้ถือโตบ่ได้แบบว่าเออฉันเรียนจบสูงนะก็บ่ได้ว่าเนาะค่ะเนาะ ฉันเฮ็ดงานดีนะเธอเฮ็ดงานแม่บ้านหนึ่งเขาก็บ่ได้ว่าเนาะค่ะเนาะเขาก็บอกแค่ว่าคนเฮามัน เฮ็ดงานหยังก็ได้ดอก อยู่นี่ถ้าเฮ็ดงานถ้าดูเฮ็ดงานก็บ่อดตายเนาะ เพิ่นก็ว่าแต่ส่ำนั้นล่ะค่ะเพื่อนๆเพิ่นก็บ่ได้แบบเออมาดูถูกดูแคลนเฮาว่าเฮาเป็นแค่แม่บ้านจังซี้เพิ่นก็บ่ได้ดูถูกเนาะค่ะเนาะ นางก็ไปเก็บเห็ดมาหลายเพิ่นบอกว่าเนื่องจากมันแห้งเนาะเพื่อนๆมันแห้งเห็ดก็ได้น้อย แล้วบัดนี้ เอ่อนกบอกว่าอ่าเทื่อหน้าถ้าฝนตกก็จะพาไปเก็บอีกว่าซั่น <laughs> ให้ให้มันฝนตกกว่านี้ก่อนอันนี้ฝนมันบ่ตกว่าซั่นเด้ ก็เลยว่าโอเคจั่งซั้นก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้ำก็อยากมา พี่น้ำรู้จักป่าแล้วพี่น้ำอยากมาก็มาเก็บโลดแต่ว่าอย่า อย่าบอกคนหลายว่าซั่นเด้มันเดี๋ยวเราจะบ่มีเห็ดกิน <laughs> ก็สิบ่ได้บอกคนดอกค่ะเพราะว่า ปกติแล้วหม้องเก็บเห็ดน่ะเขาจะบ่ค่อยบอกกันดอก น้ำก็ถามนกเด้ว่าเธอก็บอกเธอก็บอกพี่เธอก็บ่หวงป่าบ่บ่หวงดอกว่าซั่นเด้แต่ว่าอย่าบอกคนหลาย เฮาก็หาเก็บกินเฮาก็กินไปจั่งซี้ล่ะเขานกเขาก็เจ้าก็เก็บเทื่อละสามดอกสี่ดอกไปกินจั่งซี้นะน้ำก็ได้มาเพราะว่าน้ำก็บ่เคยได้จั่งซี้เนาะน้ำก็เลยเก็บมา นกเห็นทุกดอกเลยน้ำบ่เห็นจักดอกเนาะค่ะเนาะตาบ่ดีหลาย <laughs> บ่เห็นนำเขาบัดนี้น้ำก็สิมาแกงกินนะคะเพื่อนๆแกงกินกับลูกชาย นั่นล่ะค่ะเพื่อนๆหันมีรูปนกขึ้นนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวน้ำจะเอา วิดีโอเก็บเห็ดไว้ให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะอยู่ท้ายคลิปนี้ก็แล้วกันถ้าผู้ใดเห็นนกก็จะรู้ว่านกเป็นคนที่แบบ บ่ถือโตเนาะค่ะบ่ได้บอกว่าเจ้าของเรียนจบสูงบ่ได้แม่นจบปริญญาตรีอยู่ฝรั่งเศสเด้อค่ะจบปริญญาโทอยู่ฝรั่งเศสเนาะน้ำก็บอกว่าโอ้ เป็นความภูมิใจของคนไทยอีกคนหนึ่งเลยเนาะค่ะเนาะเอ้าจังไดมื้อนี้น้ำก็สิขอตัวขอจบวิดีโอไว้เท่านี้เพื่อนๆก็ไปเบิ่งคลิปเก็บเห็ดนิดๆหน่อยๆที่น้ำเก็บมาได้เนาะค่ะเนาะที่น้ำสามารถถ่ายมาได้น้ำบ่สามารถที่จะถ่ายรูปอันอันนกโดยตรงได้เนาะค่ะเนื่องจากบ่ได้ขออนุญาตแล้วก็น้ำเคยน้ำเอา โทรศัพท์ออกมาน้ำบอกว่าโอ๊ยพี่น้ำถ่ายวิดีโอก็น่า น้ำได้ว่าจั่งซี้นะเขาก็เขาก็ถามอยู่หรอกว่าถ่ายไปไผเบิ่งน้ำก็เลยบ่ได้ตอบจ้าพี่น้ำเบิ่งนี่ล่ะจั่งซี้นะน้ำก็บ่ได้ตอบน้ำก็เกรงใจเพิ่นจั่งซี้นะหันเห็นนิดๆหน่อยๆก็น่าจะบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะเอ้าบัดนี้น้ำก็สิขอตัวขอจบวิดีโอไว้เท่านี้ละค่ะพ้อกับน้ำใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแกงเห็ดก่อน หิวข้าวแล้วทุ่มกว่าแล้ว <laughs> บ๊ายบายค่ะ ป้าตัวเห็ด สิ ป้าสิซูรี เห็ดเซฟด้วยเพื่อนๆ เบิ่งดู ดอกบักใหญ่เลย
เห็ดเหลืองนี่ก็สวยนะพี่น้ำ
เห็ดเหลืองนะบ่ อุ้ยพี่น้ำย่านเจ็บท้องไหม
เห็ดที่คอยจะแกงให้แซ่บพี่พี่น้ำ
แกงสดร้อนๆเนาะตำบักหุ่งกิน
นี่นี่คอยบอกพี่น้ำมาเบิ่ง
กินกับ เดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บเอาแต่แบบแซ่บแซ่บ นี่ คอยมา แต่ว่าแกงมันก็อันนี้
เห็นหน้าคนได้บ่นี่
ว่าจะไปไผเบิ่ง
เอาให้พี่น้ำเบิ่งนี่แหละ
นี่เขาเห็นบอก นี่แซ่บนี่มันนี่มันบานแต่ว่ามันก็บ่มันบ่อันนี้ได้มันเป็นบ่เป็นหนอนได้มันยังสืดอยู่นั่นแบบนั้น
อ ม อันอันแบบเดียวกันบ่
แกงแบบแบบเออแบบเดียวกันแกงแบบแบบมันบ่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 คือไอ้เผิงบ้านเฮาหรือว่าเป็นแล้วๆได้มันเป็นกรอบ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 
เออ มันมันแข็งมันบ่
เออเออเออ
มึงคนเก็บให้ดูเลย
นี่ นี่นี่
เอา น้ำบ่ทันได้พอจักดอกอยู่
นี่
แต่นกพอ ป๊าด ฮะ พี่ต้องพี่เราต้องใส่แว่นตาเด้อ
ไม่ฟังเสียง
ไอ้นกบอกว่าอยู่อยู่นั่นอีกดอกนึงว่าซั่น
ฟังตัวมันมามันแนมบ่เห็นได้เพิ่นว่าบ่เห็นมันบ่ได้เบิ่งเด้อมันคาแต่เบิ่งหมูป่าเจ้าเพิ่นเห็นหมูป่าสี่โต
เจ้ ดอกบักใหญ่เลยเพื่อนๆ
บ่ สิบอกว่าคันเก็บเห็ดเผิ้งนะมันสิออกเป็นหมู่หา
ไอ้นกมันบ่กินเลยเพื่อนๆ
ข่อยได้กินหลายแล้วเด้อ
นกว่า
กูเด้อ
นกว่าเขากินหลายแล้วว่าซั่น ป๊าดดอกบักงามเลย
นี่มันบานข่อยมามือนั้นข่อยฟ้าวโพดมือวันพุธข่อยมาข่อยแล่นไป ข่อยข่อยอันไอ้ลูกสิไปปาเต็นแล้วข่อยแล่นไป
เออ
จะมาเปล่าโพดเดี๋ยวบ่ได้เห็นพี่นี่มันออกที่หลังบ่
อืม สิแม่นได้ออกที่หลังเลยเนาะ
ต้องกล่าวว่ามันออกมันก็
แต่ว่ามันออกแต่ว่ามันก็มันก็ใหญ่เลยล่ะพุ่น
เออมันย่อยมันบ่เป็นหนอนได้พี่พี่เห็นดิมันเป็นหนอนได้
พุ่นล่ะเพื่อนๆบ่บ่ทันได้เป็นมั้งลูกขายัง
แน่ นั่นมันบ่เป็นหนอนแน่มันบ่เป็นปลาแบบกินแบบว่าแข็งเลยเด้พี่นี่
ขายังงามอยู่ อืม โอ้คือสิได้นักกินแลง
โอ้ยมันสิ
กินเป็นอาทิตย์พุ่นละติ
เออข่อยแกงพี่น้ำข่อยแกงดอกเดียวข่อยบักง่ายที่ข่อยบักไก
กินก็บ่หมดแม่นบ่
เออเออ
เขาเจ้าเจ้าของเอ่อ ป่าเห็ดเขาเจ้าบอกว่าอย่าบอกไผเด้อว่าซั่น
เออเออแต่ไอ้ลูกลูกเพชรสองคน
เขาเจ้าเขาเจ้าบ่รู้นำเฮาดอก
เออ
เสื้อว่านำบ่ทันได้เห็นจักดอกอยู่
แม่
สงสัยสิได้ใส่แว่นตาเด้อเทื่อรุ่นไม่ใช่นกเห็น
แสดงว่ามันสิออกอยู่แล้วคันเราเห็นสองดอกน่ะ
อืม
แสดงว่าออกอยู่เพราะมันพุดมากตอนไปแลนไปซื้อไปบ่เห็นจังว่าบ่เห็นบ่เห็นอีหยังมันบ่ทันบาน
พี่น้องอันนี้กะนกกะเป็นคนเห็นเด้อเพราะมันน้ำเด้อมึงดูเป็นตาฮักเป็นตาฮัก
ดอกใหญ่อยู่เด้
ดอกใหญ่เนาะพุ่นน่ะ
ที่น้ำแกงใส่อันนี้
กำเต็มมือเลย นกตาดีดีเดี๋ยวปิดก่อน อืมก็นี่ก็บ่เห็นแล้วติน้ำน้ำนกอีกบ่พุ่นน่ะอีกดอกหนึงนก
ฮะ
พุ่นน่ะ
เออละก็ยังว่านี่มันก็ออกเป็นหมู่
พี่น้ำบ่เห็นได้อยู่ข้างนกพี่น้ำบ่เห็นได้นะ
มันก็ออกเป็นหมู่มันก็ออกหาดอกอะมันขาดอยู่ดอกหนึ่งพู้น
เออ เห็นไป <laughs> นกบอกว่า ถ้ามันออกมันจะออกหาดอกว่าซั่นมันก็แม่นความเขาอีหลีเด้หนึ่งดอกตรงนี้
พูดดิ
หนึ่งสองสามอยู่ข้างนก
สาม พูนหาอยู่ฟังพู
สี่อยู่พุ่นห้าอยู่พุ่นว่าซั่นแนะนำเพราะท่านได้เห็น
มันบานบ่สิดอก มันออกเป็นอาทิตย์เลย
ป้า
พูน
พูนนะว่าซั่นเพื่อนๆน้ำนี่บ่เห็นจักดอกเลย
เพราะว่ามันจูมอยู่เด้อพี่น่ะ
ว่าพี่น้ำเอาอยู่เด้อ
เอาเบิดแล้วนี่มันจูม
เอาเด้อเก็บเห็ดก่อนเด้อเก็บเห็ดก่อนเด้อเพื่อนๆเด้อ
ฟังเบิ่งเด้อ
เอาค่ะแกงเห็ดแล้วเราได้เพื่อนๆมา
Oula, me filme pas. J'ai
แกงเห็ดใส่ใบยานางเนาะค่ะกับตำแจ่วมื้ออื่นก็สิน้อยว่าสิกินน้ำมาซั่น
J'ai faim.
จะฟังว่าเสียสิตัว
Non.
ลูกชายว่าหิวข้าวแล้วว่าซั่นเด้เอ่อทุ่มครึ่งเนาะค่ะเนาะทุ่มครึ่งพอดี
Cuisinier.
ที่อยากทอดไข่เนาะค่ะเพื่อนๆ อีหลิว
Mais non, mais en fait, genre ma tête.
อ่ะค่ะบ๊ายบาย
Genre, adieu.